ฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้ทันนี่เที่ยวอเมริกา จะพาเที่ยวธรรมชาติที่Gatlinburg รัฐ Tennessee เห็นเครื่องนั้นไหมคะ เหมือนยานบินยานอวกาศ เครื่องนั้นเรียกว่า Air tram เพื่อ Transport to top of mountain เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปนั่งเพื่อขึ้นไปบนยอดเขา Great Smoky Mountain ชมบรรยากาศวิวสวยๆ มองลงมาดูสัตว์ป่านานาชนิดกันค่ะ ที่นี่จะมีblack bear หมีดำเยอะมาก จนเป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่นี่ แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ เจอแต่กวาง ราคาตั๋วก็จะคนละ ยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ใช้ได้ สอง วันขึ้นลงกี่เที่ยวก็ได้ คุ้มสุดๆค่ะเพื่อนๆ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ แต่ทันสมัย hi tech ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ว่าขับรถขึ้นเขาที่นี่ ถนนหนทางสะดวกสุดยอดแล้วนะคะ ยังมีเหนือกว่านั้นอีกค่ะ อันนี้ทั้งสบายสะดวกปลอดภัย วางใจในมาตรฐานด้วยค่ะ เมื่อไปถึงจุดจอดบนภูเขาก็จะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าที่อยู่ข้างบนเลยค่ะ มีกิจกรรมให้สนุกสนานมากมายทั้ง indoor outdoor สเก็ตสกีเล่นหิมะ ทานอาหารชมวิวช้อปปิ้งสินค้าที่ระลึก เที่ยวจนมืดค่ำก็ไม่อันตรายค่ะเพื่อนๆ เพราะโรงแรมที่พักอยู่ใกล้ เดินกลับได้เลยค่ะ เราก็เลยได้นั่งเที่ยวชมหลายรอบทีเดียว ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปท่องเที่ยวเรียนรู้อเมริกาไปด้วยกันนะคะ